สินใจมาเล่นซีรีส์วาย
ก็ตอนนี้เขากำลังฮิตน่ะ
อ่า
แล้วก็แบบเราก่อนหน้านี้ได้ดูบรรยากาศรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบก็เลยรู้สึกว่าเออ พอคุณเมย์ติดต่อมา อ้าวเป็นคนเขียนบทคนเดียวกัน เป็น เป็น เป็นผู้จัดคนเดียวกันอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจเล่น
อืม
รู้สึกว่าเอออยากรับอะไรที่แบบเบาๆสนุกสนุกบ้าง
แสดงว่าเรามีเลือดวายอยู่ในตัวนะจัน
พอพอเราเราดูแล้วก็เข้าใจแล้วทำไมแฟนคลับเยอะ เพราะเราก็แบบแอบจิ้นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เออ
ใช่
ซึ่งก่อนหน้านี้คือพี่ก็ได้ดูผลงาน
ได้ดูค่ะ
บรรยากาศแล้ว
ได้ดู ได้ดูบรรยากาศรักแล้วใช่
พอเห็นเส้นเรื่องปุ๊บ พอเขาโยนบทไปปุ๊บ พี่ พี่จัน มัน มัน มันมีจุด จุดไหนที่ทำให้เราแบบ เฮ้ยเอาเลย
อ่า
ก็จันก็ดูก่อนว่าอย่างแรกแบบว่าเออบทเป็นยังไงดูแล้วเออเราเหมือนเป็นเป็นคนสร้างสีสันในเรื่องแล้วว่าแบบเข้ากับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แบบอยากทำอะไรที่ตัวเองอยากทำบ้าง ไม่อยากไม่อยากทำอะไรที่ควรต้องทำแล้วอะอยากทำอะไรที่เราอยากทำ
อ่า
มันเหมือนมันแปลกตาฉีกตัวเองไปเลยพี่จัน
เออฉีกเออ
ต้องติดตาม
เออ เออ
ก็ เรียกว่าอาจจะได้แบบแฟนคลับกลุ่มใหม่ๆเพิ่มขึ้น
แต่เรื่องนี้คือเหมือนพี่จัดเป็นเจดังจริงๆนะเพราะน้องใหม่หมดเลย
อ่า
ไม่หรอกค่ะเพราะบทก็อยู่ที่น้องๆอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นเหมือนแบบสร้างสีสันสนุกสนุกค่ะ
อ่า
คือที่ผ่านมาคือบทที่ได้มัน มัน มันหนักจน จนเราแบบ เฮ้ย อยากจะลองใหม่ ๆ บ้างยังไงล่ะ
ก็อยากเล่นอะไรเบาๆสนุกสนุกมั่งที่ผ่านมาส่วนใหญ่ถ้าเป็นจันก็จะเจอแบบว่ามีดราม่าหรือไม่ก็แบบว่า เอ่อละครผีบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ถ่ายอยู่ก็เลยอยากรับอะไรที่แบบสนุกสนุกแล้วก็เป็นความรักของทั้งสองคู่ทั้งเอ่อชายชายแล้วก็หญิงหญิงแล้วจันอ่านแล้วรู้สึกว่าเออน่ารักดีแต่ละคู่เขาก็มีเสน่ห์ของตัวเอง
พอพี่จันเล่าปุ๊บ แววตาความสนุกสนานออกมาตามแววตาเลย
มันมาเป็นประกายเออ
สนุกสนานค่ะสนุกสนานคือจันคิดว่าคนดูแบบน่าจะชอบดูแล้วไม่เครียดเป็นซีรีส์วายอีกเรื่องหนึ่งที่ดูแล้วต้องยิ้มตาม
เหมือนช่วงนี้รับงานไม่ค่อยไม่อยากรับงานเครียดๆแล้วเหรอจันหรือยังไงไม่อยากรับบทแรงๆเครียดๆแล้ว
เออ
อีกเรื่องนึงเครียดอยู่แล้วอ่ะเรื่องนี้ก็แบบสบายๆบ้างเนาะคนเราจะมาเครียดทุกวันก็ไม่ได้
อ๋อเหรอ อ่า
ก็อยากทำอะไรที่อยากทำบ้าง
นึกนึกนึกว่าเตรียมพร้อม
นึกว่าเตรียมพร้อม
เออ
จะได้ไม่เอาจะได้ไม่เครียด
<laughs> เราก็พร้อมเรียนมาแต่
อาเข้า
เออ
เด็กเลยเหรอ
เรื่องเลย
ขอเข้าเรื่องเร็ว
เออเตรียมพร้อมไหมแม่เตรียมพร้อมไหมเตรียม
ก็ อยากแบบว่าไม่กดดันตัวเองค่ะ
อ่า
เรื่องมีน้องใช่ไหมคะ
ใช
ก็แบบว่าเออเอาจริงๆแล้วคือเครียดไปเรื่องนึงแล้ว
่
เรื่องนี้ก็แบบอยากสบายๆบ้างเบาๆ
ค่ะ
จะได้มาแบบธรรมชา
อืม อ่ะ
อ่
ติ
เตรียมความพร้อมของเราไปถึงไหนแล้วแม่
า
พร้อมมากแต่ว่ายังไม่มา
อ๋
อ่า
ก็เลยแบบไม่อยากกดดันค่ะ
อ
เพราะว่าพอเวลาเราเครียดเงี้ยเขาบอกว่ามันส่งผลเนาะใช่
อาจารย์คือตอนตอนนี้จริงๆแล้วจันก็มีงานเยอะพอสมควรจริงๆยังยังยังคุมอยู่ไหมหรือว่าปล่อยตามธรรมชาติ
ตอนนี้อะค่ะก็ปล่อยตามธรรมชาติ
ถ้าจังหวะน้องมาตอนที่แบบเฮ้ย
ไม่ไม่จันดูก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้ละครยังถ่ายไปได้อีกเรื่องหนึ่งยังถ่ายไปได้ไม่เยอะใช่ก็แบบมีบอกสามีว่าอย่าเพิ่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยมีคุยเจรจากันไว้แล้ว
อ่าก็คือแสดงว่าตอนเนี้ยคือถ้าสมมุติว่ามาปุ๊บก็คือเราพร้อมเคลียร์งานไว้ก่อนได้โครงงานไว้ก่อนได้อย่างนี้ไหมแม่
ยังไม่มาหรอกมั้ง <laughs> ก็ไม่อยากกดดันตัวเองมากค่ะ
อ่า
ก็พยายามแบบแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือสบายๆเนาะไม่ได้แบบไปวิ่งออกป่าฝ่าดงหลบระเบิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ ถ้าน้องมาก็ได้แหละไม่ติด
อ่า
ใช่
คือพร้อม แล้วแหละอยากอยากอุ้มอยากอุ้มลูกแล้วแหละ
พร้อมแล้ว
ก็อยากให้เขามาว่าแบบเออเป็นธรรมชาติเราแบบจะได้แบบไม่ต้องระวังตัวมากอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆปรึกษาคุณหมอไหมคะพี่จ๋า
ปรึกษาคุณหมอปรึกษาคุณหมอค่ะคุยกับคุณหมออยู่เรื่อยๆ
ซึ่งสุขภาพเราทั้งคู่ก็คือแข็งแรง
ก็แข็งแรงอะแต่เขาบอกว่าเรื่องนี้มันมันเกี่ยวกับความเครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนเรากดดันว่าจะปีนี้เป็นปีดีเราต้องมีปีนี้ปีกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่ายังไม่มา
อ่า
อืม
แสดงว่ามรสุมที่ผ่านมาส่งผลต่อสภาพจิตใจพอสมควรจัด
จันว่าพอเรากดดันมากๆเราก็เครียดพอคุยกับใครเขาบอกเฮ้ยเราต้องไม่เครียดนะอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามไม่กดดันก็รู้สึกว่าเออเราก็มาทำงานถ่ายละครของเราตามปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเรื่องไหนที่มันหนักมากบู๊ช่วงนี้ก็คงยังไม่ได้รับอะไรเพราะไปผ่าเข่ามามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคงกลับไปบู๊อย่างเดิมไม่ได้แล้วก็เอ่ออย่างอย่างอีกเรื่องนึงก็ไม่ได้บู๊ไม่ไม่ได้บู๊อะไรเป็นผีก็โอเคไม่ได้ใช้ร่างกายหนักมาก
พี่จ๋าค่ะขออนุญาตถามด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราเจอมรสุมมาเยอะเรียกว่าตอนนี้มันเหมือนฟ้าหลังฝนเลยไหมพี่ชีวิตเราโอเค
ชีวิตตอนนี้ก็ happy ดีค่ะทั้งทั้งชีวิตงานชีวิตรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นว่าทุกคนก็รอลุ้นให้มี baby เนาะก็รอหน่อยเนาะมันยังไม่มา
อ่าโอเคนะจ้า
ก็อย่าลืมติดตามนะคะฝากผลงานซีรีส์วายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะฝาก ขอบคุณครับ